สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทปแรกนะครับของ ชุดวิดีโอคอร์สนะครับ สายมูต้องรวยนะ สายมูต้องรวยมาจากอะไรนะ <laughs> มาจาก ตำราเล่มนี้นะครับ การถอดความนะครับ หนังสือสายมูต้องมนนะที่อาจารย์เป็นคนเขียนเอง แล้วก็เพิ่งตีพิมพ์แล้วก็วางจำหน่ายนะ เมื่อเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเทปนี้จะอัดแล้วก็บันทึกเอาไว้มันจะ เก่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะ <laughs> แต่ณเวลาเนี้ยนะครับเพิ่งตีพิมพ์เสร็จเนาะนะ การที่เราเข้ามาเจอกันในชุดวิดีโอคอร์สเนี่ยนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันนะ เป็นการถอดความบางส่วนจากในหนังสือเล่มนี้นะ อาจจะ หัวข้อทั้งหมดแหละ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้พูดทุกตัวอักษรเนาะ เพียงแต่ว่าอาจารย์อาจจะเอาหัวข้อนั้นเนี่ยมา อธิบายนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆนะ เป็นภาษาพูดคุยกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ใช่ หนังสือสวดมนต์ เสียทีเดียวนะ ถามว่ามีบทสวดมนต์ไหมมีบทที่แนะนำใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่หนังสือสวดมนต์ซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่หนังสือธรรมะ นะครับเนาะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็นหนังสือธรรมะหรือเปล่าเป็นหนังสือสวดมนต์ไม่ใช่นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือสายมูเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าจุดประสงค์เนี่ยของทั้งการเขียนหนังสือแล้วก็การทำวิดีโอคอร์สชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อหาแนวทางปฏิบัตินะครับสำหรับปุถุชนคนธรรมดา ที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถน้อมนำนะครับ หรือว่า พิจารณานะเขาเรียกว่าอาจารย์ขอใช้คำว่าพินิจความเชื่อต่างๆนะครับ ในวิถีของสายมูนะสายมูก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ แห่กันไปที่นั่นดีนะไปกราบไหว้นะครับ ที่นู่นดีนะ พากันไปใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราเอามาพินิจพิจารณากันสักนิดหนึ่งนะให้มันเป็น รูปร่างและรูปแบบที่ คิดว่าเห็นผลมากที่สุด พูดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่เข้ามาฟังชุดวิดีโอคอร์สของอาจารย์ก็เหมือนเดิมนะอาจารย์ก็ยืดเยื้อแบบนี้แหละนะพูดไป <laughs> เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ทำความเข้าใจกันไปนะ ทีละขั้นทีละตอนนะ ช่วงที่บันทึกวิดีโอนี่หัวทองนะครับ <laughs> สีผมเปลี่ยนตลอดนะ ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> นะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละนะครับ อยากใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ ใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ได้มี พิธีรีตองอะไรเคร่งครัดมากมายนะ แต่ถามว่ามีปฏิบัติบ้างไหมมันก็ตามธรรมเนียมนะ ตามศาสตร์วิชาที่เราเรียนมา มันก็มีไปอย่างนั้นเองเนาะ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดเรื่องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหลายคนจะไม่เข้าใจนะ หลายคนก็จะมองว่า เอ๊ะ อาจารย์ขายหนังสือธรรมะเหรอ อาจารย์ขายหนังสือสวดมนต์หรือเปล่า มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ อาจารย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาในเรื่องของประสบการณ์นะ การที่เคย ปฏิบัติส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ผลสำเร็จบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มาแชร์ไว้ในหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดวิดีโอคอร์สชุดนี้ก็จะเช่นเดียวกันนะครับเราจะค่อยๆเรียนไปทีละ step นะจาก step 1 step 2 step 3ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆอาจารย์จะค่อยๆเล่านะครับจะไม่ได้รีบอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องอดทนฟังเสียงของอาจารย์ไปสักนิดหนึ่งนะ สักหลายๆชั่วโมงหน่อยนะจะได้ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะในส่วนของการปฏิบัติเดี๋ยวจะได้สาธิตให้ดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การดึงลมหายใจการฟอกปอดนะครับหรือว่าการปฏิบัติสมาธิง่ายๆหรืออะไรแบบนี้เนาะจะแชร์ไว้ให้ใน ชุดวิดีโอคอร์สเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับนะ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะกันนะทีละหัวข้อไปถามว่าคนที่เข้ามา ในกลุ่มใช่ไหมครับในกลุ่ม Facebook ของเราเนี่ยนะครับที่เป็นชุดวิดีโอคอร์สเนี่ย จะได้รับอะไรเพิ่มเติมไหมอาจจะมีเทคนิคเพิ่มเติมที่อาจารย์จะบันทึกแล้วก็มาสอดแทรกไว้ให้นะ อาจารย์จะเป็น consult ให้ตลอดไหมก็คงคอยตอบคอมเมนต์คอยให้ความคิดเห็นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าให้คำปรึกษานะทักเข้ามาทางช่องแชทได้นะครับอาจารย์ก็พูดคุยให้เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับคอร์สออนไลน์ทุกๆคอร์สที่อาจารย์เรียนที่อาจารย์มีเท่านั้นเองนะแต่ว่า ในเรื่องของกิจกรรมอาจจะไม่ค่อยมีเพิ่มเติมมากนักนะครับถ้ามี เทคนิคอะไรนะครับหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอาจจะเอามาแชร์ให้เป็นคลิปวิดีโอนะเพราะชื่อก็บอกแล้วนะเป็นชุดวิดีโอคอร์สนะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์จะต้อง ไป จัดตารางในเรื่องของคอร์ส ไพ่ทาโร่คอร์สอักษรรูนอีกอะไรอีกนะครับคอร์สยงคอร์สยันนะฮะหลายๆอย่างเนาะเพราะนั้นทำความเข้าใจก่อนนะครับเบื้องต้นสำหรับเทปแรกนี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับทีละเนื้อหาไปนะเนื้อหาไหนไม่อยากดูข้ามไปนะอย่างเนื้อหาแรกอาจารย์พูดมากตัดทิ้งไปเลยนะครับ forward ไปเลยนะครับ forward ไปเลย <laughs> มันจะผ่านไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะ ค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะสำหรับเทปนี้ก็จะพูดในเรื่องของหัวใจนะครับหัวใจ สำคัญของสายมู ก่อนนะครับหัวใจสำคัญของสายมูต้องมนหัวใจสำคัญของสายมู ต้องรวยนะ อันดับแรกเนี่ยอยากให้ทุกคนมองภาพก่อนว่าในฐานะของคนธรรมดานะคนที่ไม่ได้เข้าถึงพุทธศาสนามากมายนักนะครับ คนที่ไม่ได้เข้าถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูมากมายนักอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นในลักษณะของการใช้ชีวิตนะ มีการสังสรรค์มีการเข้าสังคมนะครับมีการ ปาร์ตี้นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะ ก็ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นสายมูนะครับเขาก็จะมีกระแสนิยมว่าไปไหว้ตรงนั้นนะดีนะไหว้ตรงนั้นขอพรนะเราจะสำเร็จนู่นนี่นั่นนะครับ หลายคนก็สำเร็จตามที่ตั้งใจนะแต่หลายคนก็ไปแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจว่า มันอาจจะมีเหตุผลรองรับว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นสำเร็จทำไมคนนี้สำเร็จทำไมเราไม่สำเร็จหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับให้เราได้พิจารณาเพิ่มเติมนะหรือเป็นแนวทางปฏิบัติให้เรานำไปทำแล้วมันเกิดผลจริงกับตัวเรานะครับเกิดผลดีกับตัวเราขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสามารถพิสูจน์ผลได้ด้วยตนเองก็แล้วกันนะ อาจจะมี นะอย่างคนถ้าเป็นใครที่อ่านหนังสืออาจารย์แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีข้อธรรมบางอย่างที่อาจารย์เอามาพูดนะครับ แต่ เดี๋ยวเรามาขยายความกันเนาะให้เข้าใจมากขึ้นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็สามารถที่จะน้อมนำข้อธรรมบางอย่างเนี่ยนะครับ ที่พระพุทธองค์ท่านถ่ายทอดไว้เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะมันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ระหว่าง ศาสนาพุทธที่เคร่งครัดนะครับกับศาสนาพุทธที่ แค่ตามบัตรประชาชนนึกออกไหมนะครับบางคนเนี่ยแค่ศีลเนี่ย5ข้อเนี่ยยังไม่ทราบเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนึกออกไหม เนาะ อาจารย์เคยถามเพื่อนเหมือนกันนะเพื่อนเพื่อนในกลุ่มวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะไม่รู้นะศีล5ข้อเขาก็ท่องไม่ได้แล้วเขาก็จำไม่ได้ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เรา ทำความเข้าใจนะครับพูดคุยกันในชุดวิดีโอคอร์สชุดนี้ นะแล้วก็ในหนังสือด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจ องค์ประกอบและมิติต่างๆมากขึ้นนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแบบ คือฉันแนวทางศาสนาพุทธเนี่ยคือต้องไปปรินิพพานนะเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนานะฮะ หลายคนก็จะบอกว่าไม่ได้อยากจะไปนิพพานนะอยากแค่ ใช้ชีวิตนะมีความสำเร็จประสบความสำเร็จมีความร่ำรวยนะเพราะฉะนั้นก็เลย คนกลุ่มเหล่านี้นะครับเขาก็จะแสวงหาอะไรแสวงหาแนวทางที่จะไปกราบไหว้ไปบูชาหาที่พึ่งทางใจอะไรก็ตามที่ทำแล้วมัน จะส่งผลให้ชีวิตประสบความสำเร็จเขาก็จะพุ่งไปแบบนั้นนึกออกไหม อันนี้ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ก็คือบางคนนะครับที่ยังมีชีวิตเนี่ยรักสนุกนะอย่างอาจารย์ ก็ยังมีนะครับเอายอมรับตรงๆว่าทุกวันนี้ก็ยังมีถ้าเกิดมี งานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไปนะครับ ตามปกติใช้ชีวิตตามปกติเลยแต่ว่า เรื่องของการดื่มหรือว่าเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลดลงมานะตามอายุก็แล้วกันนะเมื่อเราไม่ใช่เด็กๆนะครับเด็กๆเราก็มีนะครับมี ช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะก็เยอะทีเดียวเลยนะครับตั้งแต่ได้ ฝึกตนเองนะครับได้แต่ตั้งแต่ได้เริ่มฝึกตนเองเริ่มปฏิบัตินู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายศึกษามากขึ้นด้วยนะครับก็ทำให้ห่างๆเรื่องเหล่านั้นออกมานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ปลีกวิเวกนะหลายคนถ้ารู้จักอาจารย์ก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาจารย์ทุกวันนี้อยู่บ้านสวนคนเดียวนะครับ อยู่คนเดียวนะตอนนี้ที่อัดวิดีโอเทปชุดนี้เนี่ยก็ ดึกแล้วเหมือนกันนะครับมันก็จะมีคนหลายกลุ่มนะหลายประเภทนะครับ แล้วก็ ไอ้ประเภทที่ อาจจะหลงไป ในลักษณะที่ว่า กราบไหว้บูชาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เหมือนกับน้อมนำเข้ามาใส่ตัวมากเกินไปนะครับก็เลยกลายเป็นว่าขาดสตินะตรงนี้อาจารย์ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีคน นะซื้อชุดวิดีโอคอร์สเข้ามานะแล้วคุณเป็นคนเหล่านั้นนะครับแต่อาจารย์อยากจะให้ตั้งสตินะต่อไปนี้เราต้องตั้งสติละนะครับว่าเราต้องแยกแยะให้ออกหลังจากเราเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยในสายมู ต้องรวยนะครับเราจะทราบว่า เหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่างในความเชื่อต่างๆมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วเราจะ น้อมนำตนเองอย่างไรให้มันพัฒนาจิตใจเขาเรียกว่าพัฒนาจิตใจพัฒนาความประพฤติร่างกายของเราให้มันปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนสักนิดหนึ่งเนาะ อะไรที่ทำแล้วมันขาดสติเนี่ยนะครับมัน อาจจะไม่ได้ส่งผลดีเสมอไปนะมันจะมีเหตุผลรองรับนะเอาไว้เดี๋ยวเทป หลังๆนะครับอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับจะได้เข้าใจชัดเจนร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่มีคนนะครับหลากหลายนะครับ หลากหลายกลุ่มพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะมีทั้งคนที่ เน้นแนวทางปฏิบัตินะครับปฏิบัติศีลครบนะถือศีล5ครบ นะครับ ศีลสมาธิภาวนาเขาทำครบเลยนะครับอันกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มพุทธเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพุทธแท้กลุ่มสายปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนอาจารย์ไม่ทราบนะแต่เท่าที่ เห็นศึกษามานะครับจากใน การแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับคนกลุ่มเหล่านี้เขาก็จะค่อนข้างที่จะ ออกไปในทางของการศึกษาพระไตรปิฎกนะครับศึกษาพุทธพจน์นะพุทธพจน์คืออะไรคำพูดของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็นำมาแชร์ความรู้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมโซเชียลปัจจุบันนี้นะครับ มีทั้งที่ออกมา ดูแคลนนะครับคนที่ศีลไม่ครบอะไรแบบนี้ก็มีใช่ไหมอย่างเช่นแบบว่า เป็นชาวพุทธนะถือศีลห้ายังทำไม่ได้เลยแล้วจะเรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธได้อย่างไรอะไรแบบนี้โอ้โหเยอะมากนะครับทุกวันนี้ คือ บอกเลยว่า แตกออกไปหลายสายหลายแขนงเหลือเกินหลายกลุ่มเหลือเกินนะครับมีคำพูดเหน็บแนมนะ อะไรต่างๆมากมายพวกนี้เป็นอาจารย์ตีให้เป็น social toxic ทั้งหมดเลยนะครับเป็นยาพิษล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องตั้งสติให้มากขึ้นนะในสังคมที่มันมีความคิดเห็นหลากหลายนะมีคนที่เป็นปราชญ์นะมีความรู้นะครับอยากจะมาแชร์อะไรต่างๆแล้วมันบางครั้งอาจจะบั่นทอนจิตใจหรือมันเป็นเส้นแบ่งแบบว่าเฮ้ย นะถ้าเป็นชาวพุทธต้องแบบนี้นะแต่อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าชาวพุทธหรอกพุทธตามทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเส้นแบ่งค่อนข้างเยอะนะอย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกใช่ไหมนะจะมีทั้งพุทธตามทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าจะใช้คำว่าพุทธตามทะเบียนบ้านจริงๆเนี่ยคือ คนที่ไม่ข้องเกี่ยวกับ ศาสนาพิธีเลยอะไรขนาดนั้นมากกว่าหรือเปล่านะฮะออกแนวเป็นเพแกนไปเลยอ่ะใช้ชีวิตแบบเพแกนอ่ะฉันไม่เชื่อศาสนาอะไรทั้งสิ้นฉันไม่เชื่อศาสนาพุทธฉันไม่เชื่ออิสลามฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อศาสนาคริสต์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ แต่ว่าในทะเบียนบ้านยังเป็น นับถือศาสนาพุทธอยู่อ่ะอันเนี้ยนะครับอาจถึงจะเรียกว่าเป็น พุทธตามทะเบียนบ้านใช่ไหมถ้าเป็น คนที่ยังใช้ชีวิตแบบ ไปพาพ่อแม่ไปทำบุญอยู่บ้างนะแต่ว่าสังคมปกติเขาก็ไปดื่มเหล้าเมายาไปกับเพื่อนเขา นั่นเขาก็ถือว่าเป็น ชาวพุทธ นะครับเป็นชาวพุทธศาสนาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการมีเส้นแบ่งเนี่ยในโลกโซเชียลหรือว่าในคำพูดของคนหรือว่าคำพูดของพระนะครับอาจารย์ขออนุญาตเลยนะครับ คำพูดของพระสงฆ์บางรูปเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้อง พิจารณานะบางทีมันอาจจะมาบั่นทอนนะครับความรู้สึกของเรานะบั่นทอนจิตใจนะครับบั่นทอนความ แบบบางคนอาจจะแบบ โอ๊ย ไม่เอาอย่างนี้ไม่เข้าวัดดีกว่านะเข้าไปเราก็ศีลเราก็ไม่ครบเข้าไปเดี๋ยวไปรับศีลมาเดี๋ยวผิดศีลเดี๋ยวบาปเปล่าๆอะไรโอ้ในความเข้าใจผิดหมดเลยนะครับเนาะชุดวิดีโอคอร์สชุดนี้นะครับจะเป็นการเรียบเรียงแล้วก็บอกคุณว่า จริงแล้วสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ใช่นะมันก็มีแนวทางปฏิบัติเหมือนกันคนธรรมดาก็ทำได้นะ วางเรื่องของปรินิพพานไว้ก่อนก็ได้ถ้าคุณคิดว่ายัง ไม่คิดที่จะเข้าใจหรือว่า ยังไม่ได้ต้องการจะไปถึงตรงนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องทำให้ถึงตรงนั้นเลยนะครับเนาะ เวลาพระท่านสอนเนี่ยท่านก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเอาวิถีของ สงฆ์ มาสอนฆราวาส ก็เยอะใช่ไหมครับเนาะ ก็จะมุ่งอย่างเดียวเลยต้องตัดนะต้องตัดเรื่องนั้นค่อยๆละทีละอย่างไปนะพิจารณาขันธ์ห้าให้ได้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ พาไปเข้าไปสังโยชน์เลยจริงๆแล้วตรงนั้นนะมันเป็นบท ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวทางปฏิบัติของพระสงฆ์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะต้องเคร่งครัดในศีลนะครับ200กว่าข้อนะแล้วก็เพื่อที่จะไปสู่ลำดับขั้นตอนต่างๆนะครับนั่นเป็นการศึกษาธรรมขั้นลึกแล้วนะครับที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายคือปรินิพพานเนาะ ก็จะมีการตั้งกระทู้มากมายนะแล้วคนทั่วไปไปปรินิพพานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตอบกันนะครับอุตลุดไปหมดไอ้เรื่องที่เอาคำว่าปรินิพพานเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง มันทำให้ คนบางกลุ่ม เนาะ โดยเฉพาะกลุ่มของคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับคนที่ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เรายังต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับเพื่อความสำเร็จในชีวิตเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นเพื่อให้ครอบครัวสมบูรณ์ขึ้นเพื่อปลดหนี้ปลดสินนะครับหรือว่า เพื่อความร่ำรวยเพื่อความสุขสบายของตัวเราเองคนเหล่านี้เขาจะพุ่งเป้าไปในเรื่องของการทำงาน เขาจะไม่ได้พุ่งเป้าไปในเรื่องของปรินิพพานนะครับเพราะ คนเราทุกคนย่อมต้องการทำชีวิตปัจจุบันให้ดีขึ้นก่อนถูกไหมเนาะอันนี้เรายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น พระพุทธองค์เองนะครับเนาะตามพุทธประวัติก็จะบอกว่าท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะถามว่าคำว่าเจ้าชายนี่ช่างแตกต่างกับพวกเรามากมายไหมนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าท่านเป็นเจ้าชายแล้วท่านเห็นเกิดแก่เจ็บตายนะครับเห็น วัฏฏะสงสารแล้ว เกิดอยากที่จะ บวชออกบวชนะครับอยากจะค้นคว้าหา จุดมุ่งหมายสูงสุดนะครับของนักบวชนะนั่นเองเนาะมันก็จะเป็นอีกเวนึงแหละนะในฐานะมนุษย์ปกติธรรมดาโอ้โหการจะไปถึงเวนั้นเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่นะครับหลายคนอาจจะบอกว่า ก็อยู่อย่างพอเพียงสิ นะ อยู่อย่างพอเพียงนะ ใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือยสิ ใช้ชีวิตแค่พอเพียงมีความสุขอ่ะก็แค่มีความสุขก็สามารถที่จะไปถึงจุดสูงสุดของศาสนาได้แล้วใช่ไหมครับ จุดสูงสุดของคำสอนได้แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูองค์ประกอบด้วยนะไอ้คำว่าพอเพียงเนี่ย อาจจะใช้ได้กับคนที่ไม่มีหนี้นะถ้าคนไม่มีหนี้นะคุณพอเพียงได้ละใช่ไหมฮะพอเพียงได้มีความสุขได้นะมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ ก็มีความสุขได้อันเนี้ยนะครับเป็นจุดที่คุณอยู่แล้วคุณมีความสุขถูกไหมฮะคุณมีความอิ่ม นะอิ่มเอมมีความสุขคุณมีรายได้คุณมีเงินเก็บมีเงิน ก้อนสักนิดหนึ่งนะคุณ สามารถไปในเวตรงนะครับมุ่งสู่จุดสูงสุดของคำสอนได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนที่ยังต้องมีภาระเนอะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆบางทีเนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาละเขาต้องทำชีวิตให้ตัวเองดีขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับเราต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตเราขึ้นมาก่อนนะถึงจะ ให้อยู่ในจุดจุดหนึ่งอะที่มันเขาเรียกว่าไม่มีหนี้ไม่มีสิน ดูแลครอบครัวสุขสบายนะพ่อแม่สุขสบายนะครับเนาะพ่อแม่ที่สิ้นไปแล้วก็ส่งท่านไปสู่สุคติสัมปรายภพที่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ มันถึงจะเป็นการปลดล็อกตัวเขาเองนะและถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับถึงจุดจุดหนึ่งถ้า เขาอยากจะศึกษาธรรมเพิ่มเติมตรงส่วนนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะครับเนาะเรา คือการที่มีนะชุดวิดีโอคอร์สชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะมาตั้งตัวเป็น ผู้นำตั้งศาสนาใหม่แล้วไม่เกี่ยวเลยนะครับเราแค่ มาคุยกันนะมาคิดวิเคราะห์ร่วมกันว่าเราจะสามารถ ปฏิบัติอะไรได้บ้างหรือมันมีแนวทางอะไรมีคำสอนอะไรไหมที่ พอที่จะ ให้เราหยิบโยงมาใช้ได้ นะครับในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะครับเนาะมีศีลครบบ้างไม่ครบบ้างเนี่ยมันจำเป็นต้องครบไหม หรือยังไง ศีลไม่ครบไม่ใช่ชาวพุทธเหรอเข้าวัดไม่ได้เหรอหรือยังไงนะครับนะเรามาเคลียร์ข้อสงสัยเหล่านี้กันดีกว่านะเพื่อ พัฒนานะครับศักยภาพในการดำเนินชีวิตของเราให้มันดียิ่งขึ้นเนาะแล้วนะครับหนทางที่ จะก้าวไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยเนี่ยนะครับถ้าเราเอาแนวคิดต่างๆเนี่ยมา ปฏิบัติกันจริงๆเนี่ยโดยที่ไม่หนักจนเกินไปนะแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปไม่ได้หลงทางไม่ได้ไปในทางที่เบียดเบียนคนอื่นนะครับแล้วมันเกิดผลดีขึ้นจริงๆกับตัวเองหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากจะขอรับประกันในส่วนของอาจารย์เนี่ยคิดว่า ถ้าคุณเรียนรู้จบนะครับครบ ชุดวิดีโอเนี่ยนะครับคุณจะได้รับประโยชน์ นำไปใช้ได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเนาะนะครับ ตรงนี้ก็บอกคร่าวๆก่อนนะครับในเรื่องของ หัวใจนะครับสำคัญนะครับของสายมูที่เราศึกษากันตอนนี้นะ ในหนังสือก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายนะทุกคน <laughs> ถ้าใครมีหนังสือก็ลองอ่านดูนะใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว แค่ชุดวิดีโอชุดนี้นะครับก็พอที่จะพาให้คุณเนี่ยนะครับมีแนวทางการดำเนินชีวิต ไปนะครับเป็นขั้นเป็นตอนได้แล้วล่ะนะจะไล่ไปตามหัวข้อในหนังสือนะครับ ไล่ไปตามหัวข้อในหนังสือเพราะฉะนั้นเทปแรกเนี่ยก็ เป็นการพูดคุยนะทำความเข้าใจกัน <coughs> นะครับเบื้องต้นก่อนว่า เอ๊ะเรากำลังจะศึกษาเรื่องอะไรกันเราจะเรียนรู้นะครับในแนวทางแบบไหนนะ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะมี1นะครับคือแนวทางการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะทำยังไงให้มันง่ายขึ้นนะครับจะใช้ ดึงเอาหลักธรรมข้อไหนบ้างที่เราเอามาเป็นเคล็ดนะครับหรือว่าเอามาเป็นเหมือนเป็นคติเตือนใจเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรแล้ว เรานึกถึงนะสี่คำนี้ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้นะแล้วเราดำเนินชีวิตไปนะเวลาที่เราเป๋เรานึกถึงสี่คำนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นหนทางที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยได้นะฮะนะให้ตัด คือต้องแยกกันนิดหนึ่งนะในคำสอนของพระนะครับบางทีท่านบอกว่า เราจะไปปรุงให้มันเกิดกิเลสทำไมไปสร้างตัณหาโอ้ยยิ่งห่างไกลนิพพาน สาธุนะครับบางทีเราต้องคิดว่า อย่าพึ่งเอานิพพานมาตั้งก่อนไหมนะครับการที่คุณตั้งนิพพานไว้เลยเนาะ คนบางคนยิ่งถอยนะถอยหลังถอยหลังไปเลยบอกโอ้ยไม่สนใจละสวรรค์นรกอะไรไม่มีจริงหรอก นู่นนี่นั่น ขอรวยก่อนแล้วกันขอใช้ชีวิตแบบนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆนะอาจารย์คิดว่าแบบนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการที่จะตั้งตรงนั้นไว้เนี่ย อาจจะต้องเป็นในลำดับ ขั้น ต่อไปนะ เบื้องต้นสำหรับคนธรรมดาเนี่ยนะครับในความคิดของอาจารย์คือ ทำยังไงให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นชาวพุทธนะ แล้วเราเอาข้อธรรมบางอย่างเนี่ยมาปฏิบัติอะไรได้บ้างนะครับกับชีวิตประจำวันของคนปกติเนี่ยนะครับเนาะมีศีลบ้างผิดศีลบ้างรับศีลมาผิดศีลบ้างคืออะไรยังไงนะครับ ควรจะให้ตรงเนี้ยนะครับให้เก็ตก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่เก็ตเลยเนาะ เข้าวัดไปกราบพระพุทธรูปกราบทำไมก็ไม่รู้กราบขอพรขอพรอย่างเดียวเนาะนะฮะจุดธูปสวดมนต์เสร็จขอให้ลูกอย่างนั้นอย่างนี้ ได้ไหมนะครับหรือว่ามันเกิดประโยชน์อะไรไหมมันมีความเข้าใจที่ต้องทำคุยกันนะฮะเรื่องพวกนี้จะมีทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ต้องเล่านะครับ มันจะ ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะฮะในชุดวิดีโอคอร์สชุดนี้แล้วก็ในหนังสือนี่แหละนะครับในหนังสือนี้คือละเอียดแล้วเนาะใครที่ซื้อหนังสือไปแล้วสามารถที่จะอ่านทำความเข้าใจได้ตนเองคือสบายละนะฮะแต่ใครอยากจะเข้ามานั่งฟังอาจารย์ก็ นะครับซื้อชุดวิดีโอคอร์สเข้ามาแล้วก็นั่งฟังอาจารย์ไปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะค่อยๆนะครับอธิบายไปเรื่อยๆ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 เนาะ นะเพราะฉะนั้นต้องอยากให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็พูดยาวนิดนึงนะ20 กว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดออกแล้วกันให้ได้สั้นที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า เป็นข้อ กังขาหรือเป็นข้อโต้แย้งว่าเอ๊ะ ตกลงอะไรยังไง ตกลงมันจะ สอนธรรมะหรือจะมา อะไรกันแน่นะครับอาจารย์ขอเน้นเลยว่า เราใช้คำว่าเราเป็นสายมูนะครับสายมูที่จะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตมีแนวทางในการที่จะทำอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จนะแล้วก็จะมีข้อคิดนะครับให้เราได้ ทบทวนตัวเองนะอาจารย์จะเน้นในเรื่องของการทบทวนตัวเองพิสูจน์ทราบทุกอย่างด้วยตนเองนะครับ นะเป็นหลักนะ จะไม่ได้แบบว่า มานั่งพูดเหมือน บางคนเนี่ยเวลาเราฟัง คำพระหรือฟังอะไรปั๊บบางคนแค่เจอ เสียงพระนี่คือเลื่อนผ่านละใช่ไหม <laughs> นะครับมีไหมใครมีเพื่อนเป็นแบบนี้บ้างนะครับหรือว่าตัวเองตัวคุณเองยังเป็นแบบนั้นอยู่อย่างเช่นแบบ ได้ยินเสียงคำพระสอนหรืออะไร โอ้ทำไมฟังไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมมันยากจังอะไรแบบนี้นะครับไอ้ตรงสิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้คนเนี่ยห่างไกลพุทธศาสนามากขึ้นเข้าวัดก็ไม่รู้ ว่า เข้าไปแค่ให้สบายใจเข้าไปแค่ ไปกราบพระไหว้พระทำบุญรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้ทำบุญแล้วเฮ้ยฉันมาถวายสังฆทานแล้วฉันได้แล้วฉันมีความสุขแค่นั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน ถ้าเราเข้าใจในเรื่องต่างๆมิติต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับปุถุชนคนธรรมดาเราต้องทำมาหากินเราต้องแสวงหานะผลกำไรนะครับเราต้องแสวงหารายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมพอชีวิตดีขึ้นปั๊บนะครับ ด้วยการทำความเข้าใจเบื้องต้นนะครับจาก เนาะสายมูต้องมนเองจากวิดีโอคอร์สชุดนี้มันอาจจะนำพาเราเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะ ค่อยๆปรับพฤติกรรมหรือปรับ เขาเรียกว่า แนวคิดนะครับปรับ ทัศนคติแล้วก็เข้าใจศาสนาพุทธมากขึ้นนะครับหรืออยากจะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเรามาเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะเอาแค่เรื่อง ถ้าอยากจะไหว้นะอยากจะขอพร มันก็ไม่ผิดนะครับนะถึงแม้ว่าคำพระท่านจะบอกว่าปรุงกิเลสนะอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้ว ก็ยังไงอะนะทุกคน ก็มีความเป้าหมายในชีวิตถูกไหมฮะทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตหมดทุกคนอยากรวยทุกคนอยาก พอไปทำบุญเนาะไปขอพร อยากให้รวยอยากให้มีผลกำไรเยอะๆนะครับก็จะโดนบางกลุ่มนะตำหนิมาบอกว่า โอ้ทำบุญหวังผลก็ไม่ได้อะไรหรอกอะไรแบบนี้จริงแล้วมัน เฮ้ยนะฮะมันบั่นทอนไปหมดเลยนะความรู้สึกของอาจารย์นะทั้งความคิดคำพูดอะไรเหล่านี้มันบั่นทอนไปหมดเลย เราเดินกลางๆไหมนะครับเรามาเดินกลางๆกันดีกว่าแล้วก็ ถ้าเราทำความเข้าใจเนี่ยอาจารย์จะแยกให้เป็นมิติเลยว่า ในส่วนของบุญมันคืออะไรการทำบุญคืออะไรแล้ว ถ้าอยากจะขอพร ก็ทำไมอ่ะถ้าเราขอแล้วเรารู้สึกสบายใจเราก็ขอไปนะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีการปฏิบัติที่ต้องแยกกันนิดนึงนะซึ่งอาจารย์ไม่เห็นว่าจะมีใครพูดเรื่องนี้เลยนะครับนะ ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วกลายเป็นว่าไป ขัดต่อหลักคำสอนไปนู่นนี่นั่นมันก็เลยกลายเป็น นั่นแหละฮะนะฮะกลายเป็นว่าเป็นอะไรที่เข้าถึงยากนะครับหลายคนอาจจะคิดเหมือนจะเอ๊ะทำไมศาสนาเรามันเข้าถึงยากจัง ทั้งที่ศาสนาเราเนี่ยควรจะเข้าถึงง่ายที่สุด นะครับเพราะว่า กฎข้อปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สบายมากนะครับเป็นอะไรที่สบายมากหลักธรรมต่างๆที่พระพุทธองค์วางไว้ให้เนี่ยคือแบบ เอ้าหยิบเอาไปใช้สินึกออกไหมนะครับท่านกองเอาไว้เนี่ยนะสมมติว่าท่านกองไว้ข้างหน้าเนี่ยเอาอยากได้อะไรก็เอาไปใช้ใช้ได้มากได้น้อยแค่ไหนก็เอาไปเถอะ นะครับเป็นอะไรที่สบายๆไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรขนาดนั้นที่คนส่วนใหญ่ปัจจุบันเขาตั้งขึ้นมาเองเนาะถ้าไม่ทำอย่างนี้บาปอย่างนั้นนะจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะถ้าใครศึกษาพุทธพจน์ดีๆลึกๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะจะทราบอยู่แล้วว่า ท่านไม่ได้บอกว่าเอ้ย ท่านก็แค่สมมุติท่านบอกว่าเฮ้ยถ้าทำได้อย่างเงี้ย5ข้อแบบนี้คือดีนะ แต่ นะครับพุทธสาวกนะครับหรือว่าศาสนิกชนภาษาปัจจุบัน นะ ที่ตรัสถามท่านไปว่าข้าพเจ้าทำได้เท่านี้ ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ท่านก็ไม่ได้บอกความว่าต้องทำให้ได้ตอนนั้นท่านก็บอกว่างั้นทำสิ่งที่ทำได้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับถึงวันหนึ่งนะค่อยๆเกลาตัวเองพอเกลามาจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่สามารถละสิ่งไม่ดีหรือสิ่งที่ทำไม่ได้ตรงนั้นน่ะ แล้วมาทำได้อ้าวก็เป็นการต่อยอดให้กับตัวเองนะก็จะได้กุศลเพิ่มขึ้นแบบนั้นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีเนี่ยเอาจุดสูงสุดของศาสนามาเป็นตัวตั้งแล้ว นะครับมาถ่ายทอดให้กับ ผู้คนธรรมดาเนี่ยโดยการเอาขึ้นมา อยู่ตรงนี้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเฮ้ยต้องมาทางนี้นะต้องขึ้นมาแบบนี้ เป็นไง คนรู้สึกว่าโอ้โหจะไปยังไงแค่จะก้าวขึ้นไปขั้นแรกยังไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับเนาะแนวทางของสายมูต้องรวยคือ เน้นการใช้ชีวิตประจำวันนะเพียงแต่เราจะเอา เกร็ดเล็กๆน้อยๆเอาข้อธรรมบางอย่างแล้วเราเอามาปรุงนะครับเอามาปรุงให้ผสมให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของเราโดยที่ไม่ได้ขัดกับหลักคำสอนอะไรมากมายขนาดนั้นเพียงแต่ว่า หลักความเชื่อของเราเราก็ยังเดินได้เพียงแต่เดินไม่ให้หลงทางแล้วก็ไม่ให้งมงายจนเกินไปเนาะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเทปแรกล่อไปครึ่งชั่วโมง <laughs> นะครับเดี๋ยวไปเทปต่อไปเนาะอาจารย์จะตัดเป็นเทปสั้นๆก็แล้วกันนะครับเผื่อใครฟังแล้วเบื่อหรืออะไรยังไงจะได้ เลื่อนผ่านได้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวบันทึกเทปที่2ต่อเลย